บอกคนข้างๆนะครับไม่ว่าคุณกำลังใช้ความเชื่อเรื่องอะไรอยู่ ถ้าคุณเชื่ออย่างแน่ใจ คุณจะได้เห็นในขณะที่คุณยังมีลมหายใจอยู่ อย่าล้มเลิก อย่าท้อถอย โยเซฟไม่เคยล้มเลิก ไม่เคยท้อถอย พระเจ้าได้ให้ความฝันตั้งแต่ยังเป็นเด็กหนุ่ม ว่าในที่สุดท่านจะยืนและทุกคนก้มกราบท่านรวมถึงคนในครอบครัว แต่ท่านถูกขายไปเป็นทาสพี่น้องครับถ้าคุณจะขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรี นะคุณต้องรักษาประวัติให้ดี ถูกไหม ทุกวันนี้คุณต้องเข้าไปเรียนรัฐศาสตร์คุณจะต้องทำเกียรตินิยมคุณจะต้องไปเรียนที่ออกซฟอร์ดคุณจะต้องโอ้เยอะแยะสารพัดนะครับในการไต่เต้าขึ้นไป แต่โยเซฟไม่ได้ไต่เต้าขึ้นครับเขาไต่ลง <laughs> จากครอบครัวมหาเศรษฐีอันดีนะครับลงไปเป็นทาสเมื่อคุณเป็นทาสมันไม่มีวันที่คุณจะไถ่ตัวคุณเองได้ คุณจะทำให้ เขาได้ผลงานแค่ไหนเจ้าของบ้านร่ำรวยมั่งคั่งขึ้นแค่ไหนคุณไม่ได้เงินเดือน ทาสได้แค่กินข้าวและที่ซุกหัวนอนเท่านั้นเอง ดังนั้น ถ้าเป็นพวกเรานะครับเราคนบ่นและต่อว่าพระเจ้ากันไปนานแล้ว แต่โยเซฟไม่ได้เป็นเช่นนั้น พระเจ้าอวยพรกิจการแห่งน้ำมือเขาไม่เคยหยุดที่จะวางใจในพระเจ้าเขาลงมือทำงานอย่างมีความสุขและในที่สุดสวนแปลงผักทั้งหมดรุ่งเรืองขึ้นพระเจ้ามีพระสัญญาจะอวยพระพรกิจการแห่งน้ำมือของคุณถ้าคุณเรียนรู้ที่จะเป็นแบบโยเซฟ แทนที่จะไปมองคนอื่นโอ้คนนี้เขาขับรถเบนซ์แล้วฉันน่ะขี่จักรยานเริ่มใหม่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับจักรยานที่มีเอเมน ขอบคุณพระเจ้าที่ยางมันยัง ใช้ได้อยู่ เมื่อคุณขอบคุณไปเรื่อยๆพระคุณของพระเจ้าจะอยู่เหนือชีวิตของคุณแล้วพระคุณนั้นจะทำให้กิจการแห่งน้ำมือของคุณเจริญรุ่งเรืองขึ้น แต่ไม่เท่านั้นนะครับ โดนไปหนึ่งกระทงแล้ว นะ ไปเป็นทาสนั่นหมายถึงทั้งชีวิตนี้ถ้าเป็นพวกเราลองคิดว่าชีวิตนี้ฉันคงไม่มีวันทำตามความฝันของพระเจ้าได้แต่ของโยเซฟไม่ ถึงแม้มันจะดูเป็นไปไม่ได้เพียงไรก็ตามแต่ถ้าพระเจ้าตรัสเอาไว้แล้วต้องเป็นความจริงดังนั้นท่านรักษาความชื่นชมยินดีเอาไว้อยู่เสมอ แล้ววันหนึ่งท่านโดนข้อหาหนักกว่าเดิมอีก ว่าไปปล้ำ ภรรยาของนาย เราต้องติดคุกพี่น้องครับโปติฟาเนี่ย เขาเป็นคนที่มีอิทธิพลนะ อันนี้เขาเรียกว่าขังลืม อยู่เป็นทาสเนี่ยมันก็ตลอดชีวิตแล้วแต่ถ้าเข้าไปในคุกนี่นอกเหนือจากอยู่ตลอดชีวิตแล้วชื่อเสียงคุณป่นปี้ เวลาคุณเข้าไปในเรือนจำคุณจะถามไหมนี่คุณติดเรื่องอะไร คุณไม่ถามเขานะ เพราะคุณกลัวเขาจะสะเทือนใจ ทุกคนรู้ดีว่าโยเซฟติดเรื่องอะไร นี่คือชื่อเสียงที่พังหมดแล้วนะครับติดหนี้เพราะเข้ามาในนี้เพราะชีกอ เดินมาเฮ้ยไอ้นี่ไงนี่ไอ้นี่ไอ้คนเนี้ยไอ้คนเนี้ย แต่รู้ไหมว่าเขารักษาความชื่นชมยินดีไว้เขายังคงเชื่ออยู่ตลอดเวลาเขามีความสุขขนาดที่ว่าวันหนึ่ง มีคนของฟาโรห์เข้ามา เขาเดินเข้าไปถามว่าทำไมท่านถึงไม่สบายใจพี่น้องโยเซฟเป็นคนยังไงเนี่ย คนเข้ามาในคุกมีใครสบายใจบ้าง ถ้าโยเซฟเป็นคนที่ ทุกข์เหมือนกับคนอื่นๆเขาคงคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่เป็นเพราะว่าชีวิตเขาเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี เขาจึงสังเกตสิ่งที่ผิดปกติในชีวิตคนอื่นได้ถ้าคุณต้องการจะให้พระคุณของพระเจ้าทำงานในชีวิตของคุณคุณต้องหัดที่จะมองชีวิตของคนอื่นและเอาพระพรที่คุณมีไปมอบให้กับเขา ถามคนอื่นบ้างคุณเป็นยังไงบ้างอย่าเอาแต่พูดเรื่องตัวเองอย่าเอาแต่เล่าเรื่องของตัวเอง เอเมน หัดพูดคำที่จะเป็นคุณแก่คนที่ได้ยินแล้วพระคุณของพระเจ้าจะทำงานในชีวิตของคุณ แล้วในที่สุด หลังจากเวลาผ่านไปนานพระเจ้าได้ยกท่าน และทำให้ความฝันนั้นเป็นจริง พระเจ้าได้สัญญาให้ดาวิดเป็นกษัตริย์ผู้ที่เจิมท่านก็เป็นคนของพระเจ้าดาวิดมั่นใจ ท่านเคยกล่าวไว้ครั้งหนึ่งแม้ซาอูลจะตามล่าข้าพเจ้าแต่วันหนึ่งเขาจะต้องเก็บเกี่ยวการพิพากษา เขาอาจจะต้องตายในสงครามก็ได้ ท่านรู้อยู่แล้วว่าท่านจะต้องเป็นแต่ในขณะที่ท่านยังไม่เป็นท่านเรียนรู้ที่จะดำเนินในความเชื่อ วันนี้ คุณอาจจะมีเป้าหมายที่พระเจ้าได้วางไว้ ว่าคุณจะมีสิ่งใดบ้างคุณจะทำอะไรยิ่งใหญ่ให้กับพระองค์บ้างแต่ดูเหมือนทุกอย่างมันสวนทางคุณตกลงไปในคุก คุณถูกกล่าวหาจนชื่อเสียงคุณป่นปี้ไม่เหลือแล้วโอกาสที่คุณจะทำสิ่งเหล่านั้นมันเป็นศูนย์และติดลบ แต่ถ้าคุณยังรักษาความ ชื่นชมยินดีเอาไว้ตลอด คุณยังคงถ่อมใจกับพระองค์อยู่ตลอดพระเจ้าจะยกคุณขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควร เอเมน เอาล่ะท่านแน่ใจ ว่าท่านจะได้เห็นพระคุณ นะครับในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่น่าเสียดายหลายคนนะครับเวลาประกาศข่าวประเสริฐผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นข่าวประเสริฐจริงหรือเปล่า รู้ว่าพระเจ้าเนี่ยกำลังพิโรธคุณอยู่ <laughs> พระเจ้าจะเล่นงาน ถ้าไม่เชื่อพระเจ้าตายแล้วต้องลง นรกข่าวดีไหมเนี่ย ฮะ ผมถามนิดนึงข่าวดีไหม เชื่อพระเจ้าหรือเปล่าเนี่ยเราอะ ไม่เชื่อใช่ไหม รู้ไหมตายแล้วไปไหน ข่าวดีไหม ข่าวดีคืออะไรครับ ข่าวดีคือพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาแล้วรับแบกความบาปผิดทั้งสิ้นทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตายแล้วไปไหนเราอยู่ในประเทศที่รู้อยู่แล้วว่าโกหกแล้วตกอะไร คุณไปถามเด็กเล็กๆก็ได้โกหกตกอะไรพวกเขารู้อยู่แล้วมีใครมั่นใจบ้างตายแล้วขึ้นสวรรค์ถ้ามันมั่นใจมันจะไปปล่อยเต่ากันเหรอ มันจะทำอะไรเพิ่มขึ้นไปทำไมอย่างนั้น มันไม่มั่นใจมันถึงได้ไปลงทุนทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนี่เพราะมันอยากจะขึ้น เอเมน แต่เรามาหาพระเจ้า เรารู้ว่าไม่มีอะไรที่เราทำจะทำให้เราลบบาปของเราได้ไม่มีอะไรก็ตามที่จะทำให้ที่เราทำแล้วจะทำให้เราดีพอที่จะเข้าสวรรค์ได้ เราเข้ามาดังคนบาป แล้วเราก็รับการชำระให้สะอาดกลับไป เรามาอย่างที่เราเป็นแล้วเราออกไปเปลี่ยนเป็นคนละคน เมื่อเราบังเกิดใหม่เราเกิดจากธรรมชาติของพระองค์ข้างในเราถูกสร้างให้เหมือนกับพระองค์ปราศจากบาปทั้งสิ้น เอเมน ถ้าพระเยซูรับบาปไปแล้วบาปก็ไม่อยู่กับคุณ เอเมน ขอปากกาหน่อยนะครับ ปากกาอยู่กับใครครับ <laughs> อยู่กับผมใช่ไหม อยู่กับเขาไหม ผมมีคำถามพระเยซูแบกรับบาปคุณไปแล้วหรือยัง แล้วมันอยู่กับคุณไหม เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปอะไรที่เก่าๆบ้างบาปผิดริ้วรอยมลทินทั้งหมดล่วงไปหมดแล้ว นี่เนี่ยกลายเป็นสิ่งใหม่นั้น พระเยซูต้องมาสิ้นพระชนและเป็นขึ้นจากความตายเพื่อให้คุณยังกลายเป็นคนบาปเหมือนเดิมไหม ถ้าคุณอยู่ในพันธสัญญาเดิมคุณเอาเลือดสัตว์ไปถวาย คุณยังคงเป็นคนบาปที่มีเลือดสัตว์กลบเอาไว้ เลือดสัตว์ไม่ได้ชำระนะครับแค่กลบ ผนังนี้เราก็กลบอยู่ ถ้าเราขูดสีออกคุณจะเห็นความไม่สวยงาม ชีวิตของเราก็เหมือนกันในพันธสัญญาเดิมเลือดสัตว์ทำได้แค่กลบแต่พันธสัญญาใหม่พระโลหิตชำระจนหมดสิ้น พระเจ้ามองมาที่มวลมนุษย์ และพระองค์รู้ว่ามันมีทางแล้ว มีทางเดียวเท่านั้นที่จะรอดได้พระองค์ถามพระบุตร ช่วยเขาไหม และด้วยความรักที่พระบุตรมีต่อพวกคุณพระองค์ได้ยินดีที่จะเสด็จมา และพระองค์รู้ว่าเมื่อมาแล้วจะต้องโดนหลายต่อหลายคน ถากถางเยาะเย้ยและทำร้ายแต่พระองค์ยินดีมาสิ้นพระชนพระองค์ไม่ได้มาเพื่อมาสร้างศาสนา พระองค์มาเพื่อมาแบกบาปไปจากคุณ เห็นไหมและนั่นคือพระคุณของพระองค์นะครับ น่าเสียดายที่หลายคนเวลาไปประกาศไม่ได้ประกาศข่าวดีแต่ประกาศข่าวเลว ตายนะพระเจ้าจะเล่นงาน ลูกไม่ทำการบ้านไม่ทำการบ้านพระเจ้า